ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะเรามาวางแผนกลยุทธ์ในการลงทุนเรื่องของทองคำกันดีกว่านะคะเมื่อวานปรับตัวลดลงไปวันนี้เด้งขึ้นมาอีกแล้วนะคะมาดูกันค่ะกับทางด้านแขกรับเชิญของเรานะคะคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Future ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณนัท แหมเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ งาน Money Expo นะคะนักลงทุนก็คงตื่นตัวพอสมควรนะคะ
ค่ะ
ราคาทองปรับขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ถามปัจจัยกันก่อนดีกว่าที่เด้งขึ้นมานี่เขามั่นใจอะไรขึ้นมาคะ
อืม
ค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยก็สัปดาห์นี้ราคาทองคำก็ถือว่าถึงจะมีการ rebound ขึ้นมานะคะ แต่ก็ยังคงอยู่ในกรอบนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ยังไม่สามารถผ่านอย่างสัปดาห์ที่แล้ว ราคาทองคำก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
อืม
ก็ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไปได้นะคะ แล้วก็
ค่ะ
เลยทำให้มีแรงขาย แล้วก็ทำให้ต้นสัปดาห์ก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ย่อตัว แล้วก็จริงๆ แล้วเนี่ยราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าพอราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาบริเวณเอ่อเกือบๆบริเวณแนวรับนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เหรียญ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญ ก็ถือว่าก็ยังมีแรงซื้อแล้วก็ทำให้ราคาทองคำ rebound ขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่า
ค่ะ
ก็ต้องมาดูอย่างคืนนี้เราก็ให้แนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ที่ระดับหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ
อืม
เหรียญนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยจะผ่านไปได้ไหมนะคะเพราะว่าถือได้ว่าพอราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาแนวต้านก็มีแรงขาย
อืม ค่ะ
พอย่อตัวลงมาแนวรับก็ยังมีแรงซื้ออยู่
อา
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังให้ดูในกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญนะคะว่า
ค่ะ
ราคาทองคำจะสามารถเบรกทางไหนนะคะ เพราะว่า
อืม
จะต้องบอกว่าแรงซื้อในตลาด physical ก็มีเพิ่มมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะทางจีนแล้วก็อินเดีย แล้วก็ตัวเลขที่ประกาศออกมาอย่างล่าสุดนี้นะคะ
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าทางอินเดียก็มีเพิ่มปริมาณทองคำในตลาด physical มีความต้องการมากขึ้นนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา
อา
โดยเฉพาะในช่วงเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ก็เลยไปกลบข่าว เอส พี ดีอาร์
ก็ถือว่าเป็นแรงซื้อที่เพิ่มเข้ามาทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวแล้วก็ประคองตัวอยู่ในระดับนี้ได้นะคะ
ตอนนี้ ค่ะ อืม
แล้วก็ประกอบกับแรงซื้อจากทางจีนด้วยนะคะที่เข้ามาแต่ว่าทางด้านขายก็มีนะคะกองทุนก็ยังคงขายอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างกองทุน
ค่ะ อืม ค่ะ ขายอยู่อืม
เอส พี ดี อาร์ ตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันนะคะ มีการขายออกมาเกือบ
ค่ะ
สามร้อย ตันแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างมากนะคะ
อืม
แล้วก็ถือว่ามีการลด position การถือครองของกองทุน เอส พี ดี อาร์ ลงไปต่ำสุดในรอบ สี่ ปีแล้วเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่า ตัวแรงขายก็ยังมีการขายอย่างต่อเนื่อง ส่วนแรงซื้อในตลาด
ค่ะ
physical ก็ยังมี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าผลักกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็อยากจะให้ดูว่าแต่ว่าแรงขายแล้วก็ปัจจัยที่กดดันราคาทองคำก็ยังคงมีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการขึ้นแบบชะลอตัวลงนะคะ
อืม
จะเห็นได้ว่าจากที่ทำจุดต่ำสุดไว้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญนะคะ แล้วก็มีการ
ค่ะ
rebound ขึ้นมา ก็ถือว่าตอนแรกเนี่ยการ rebound แรง rebound ก็จะมีมากขึ้นมากหน่อยนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยแรง
ค่ะ
rebound ก็เริ่มชะลอแล้ว
เริ่มแผ่ว <laughs> ค่ะ
เริ่มแผ่วแล้ว แล้วก็เพราะว่าตอนนี้ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาเยอะระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็ต้องดูว่า
อืม
ที่บริเวณแนวต้านอย่างที่บอก หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ หรือว่าที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเนี่ย
อืม
ก็ต้องดูว่าน่าจะถ้าเกิดว่ามีการปรับขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่จะมีแรงขายออกมาก็ยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ภาพโดยรวมทางเทคนิคเนี่ยยังไม่ได้ถือว่ากลับมาเป็นทิศทางที่ดี หรือว่าจะเป็นทิศทางขาขึ้นนะคะ
อืม
เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่ายังมีแรง rebound แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะคะก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงอีกครั้งแต่ว่าต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยก็พยายามที่จะมีแรงซื้อแล้วก็พยายามที่จะสร้างฐานเหนือบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ อยู่ แต่เมื่อไรก็ตามถ้าหลุดบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญนะคะภาพก็ถือว่าเป็นลบมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะลงไปทดสอบเกือบๆบริเวณ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญอีกครั้งได้ค่ะ
อืมนะคะค่ะ
อืมค่ะอันนี้ต้องถามค่ะว่าตอนนี้ทิศทางโดยรวมแล้วถ้าในกรอบนี้ยังอยู่ในขาลงป่ะคะ
ค่ะ คือยังในกรอบยังเป็นขาลงอยู่นะคะเพียงแต่ว่า
ขาลงอยู่
ค่ะ
ในรอบสั้นๆเนี่ยถือว่าเป็นการ rebound อยู่นะคะก็ต้อง
ค่ะ
อืม
ดูว่า rebound รอบนี้จะ rebound ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าตะกี้คุณนัทบอกว่ายังไม่เกินพันห้าร้อยแต่ว่าจะเอาให้ชัดๆเลยว่าเป็นขาขึ้นไปนี่ต้องที่เท่าไหร่คะ
อืม
ถ้าเป็นขาขึ้นนี่จริงๆต้องอีกเยอะนะคะแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าเราอยากจะให้ดูที่อย่างแนวรับที่สำคัญก่อนหน้านี้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก่อนนะคะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดสามารถเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้แล้วก็ยืนได้เหนือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า อีกครั้งนะคะก็ถือว่าน่าจะยังมีน่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามามากขึ้นแล้วก็ดันราคาทองคำขึ้นไปอีกครั้งได้นะแต่ว่า
อืม
ถึงโดยรวมเนี่ยการ rebound รอบ rebound เนี่ยอาจจะเป็นรอบใหญ่ก็ได้อย่างครั้งที่แล้วตอนหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะคะพูดย้อน
ค่ะ
ค่ะ
กันไปสองปีที่แล้วเนี่ยตอนที่ราคาทองคำหลุดลงมานะคะแล้วก็ปรับตัวลงมาร่วงแรงถึง หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเหรียญ ยู เอสดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
อืม
การ rebound รอบนั้นหลังจากนั้นก็มีการ rebound ขึ้นไปได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ก็ถือว่าการ rebound ก็เป็นรอบใหญ่นะแต่หลังจากนั้นก็ยังปรับตัวลงอีกครั้งค่ะ
ค่ะฉะนั้นเองนะคะเรื่องของการปรับกลยุทธ์ต่างๆนะคะใน
ค่ะ
ค่ะ
การลงทุนเดี๋ยวให้วันพรุ่งนี้นะคะไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่โดยตรงเลยดีกว่านะคะก็จะเป็น
ค่ะ
Exclusive เลยนะคะการปรึกษานะคะส่วนตัวแบบนี้นะคะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ใครที่ได้แวะเวียนไปนะคะที่งาน
ค่ะ
Money Expo แล้วก็ไปที่บูธของ Classic Gold นะคะเรามีอะไรพิเศษพิเศษมอบให้กับคุณผู้ชมกันบ้าง
ค่ะก็สำหรับที่งาน Money Expo นะคะจริงๆแล้วก็ขนโปรโมชั่นไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็สำหรับลูกค้าที่เปิดบัญชีในงานนะคะแล้วก็มียอดการซื้อขายหลังจากนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นรับจี้ทองคำแท้นะคะแล้วก็สลักชื่อเลยอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
Exclusive สำหรับงานนี้โดยเฉพาะนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยงานสัมมนาเราก็มีทุกวันแล้วก็มี
ค่ะ
อืม
มีคอร์สสั้นๆที่บูธเป็นประจำทุกวันด้วยนะคะก็มีสอนทางทางเทคนิคแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจัยพื้นฐานแนวโน้มราคาทองคำก็ไปรับฟังกันได้ที่บูธ แอล สิบ นะคะ
ค่ะ
ก็ไปเจอกันทั้งการลงทุนทั้งทองคำแท่ง Gold Futures นะคะแล้วก็การลงทุนในตลาดอนุพันธ์ Product อื่นๆด้วยค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ทางด้านของคุณนัทก็วันนี้
อืมค่ะ
ค่ะ
เตรียมของขวัญมาให้คุณผู้ชมล่วงหน้าด้วย
ค่ะก็ก็มีตำได้ทองคำนะคะอันนี้ก็สำหรับคุณผู้ชม
ค่ะ เดี๋ยวหยิบให้ชมนะคะเป็นทองคำนะคะอยู่ด้านนอก
เดี๋ยวต้องแกะข้างในให้คุณผู้ชมดูว่า
ค่ะ แต่ว่าไหนด้านในหนักนะคะพอสมควรเหมือนเหมือนเออน้ำหนักของของจริงเออทองคำแท่ง
ความรู้สึกเหมือนเป็นของจริงนะคะคุณนัทแอบใส่ผิดมาหรือเปล่า อ่าเป็นทำได้ทำได้
อ่าทำได้ทองคำ
ค่ะ
ทองคำนะคะอ่าน่าสนใจคำถามเมื่อกี้จริงๆแล้วเนี่ยคุณนัทพูดคำตอบไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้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 
<laughs> ทวนคำถามนะคะว่า
ถามคำถามอีกครั้งหนึ่ง
บูธของ Classic Gold นะคะ อยู่ที่บูธหมายเลขอะไรอ่า
อืม
นะคะเผื่อว่าพรุ่งนี้จะได้ไปถูกไงนะคะ
ค่ะ
ในงานครั้งนี้นะคะบูธของ Classic Gold อยู่ที่บูธหมายเลขอะไรนะคะ เข้าไปตอบนะคะสำหรับใครที่จะตอบของ Classic Gold นะคะ รับน้ำได้ทองคำเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ใน Facebook นะคะของรายการค่ะ search คำว่า moneybiz moneybiz สองครั้งนะคะ
ค่ะ
เข้าไปตอบเลยนะคะ ฝากชื่อนะคะ แล้วก็นามสกุลไว้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คำตอบนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปนะคะส่วนวันนี้ค่ะขอบคุณคุณนัทค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามข้อสงสัยเพิ่มเติมยังสามารถไปติดตามสอบถามได้ที่งานนะคะ Money Expo วันพรุ่งนี้ค่ะตอนนี้เราสามคนพร้อมทีมงานคงต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ